สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ปูสี่เบี้ยขึ้นไป ไม่สกัดอะไรปูห้าเบี้ยกันต่อ ส่งเบี้ยค้ำสูง ใช้เรือกินตอบเอาเปรียบเบี้ยนอกใน ทิ่มทำลายเบี้ยหน้าบ้านขุน หมากอ่อนซ้อนเรือนะจ๊ะ เบี้ยฟรีหวานหวาน เรือมีปัญหาแล้ว ห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า กำเนิดกุมารอีกรอบ ผูกพันกันเอาไว้ เบี้ยฟรีหวานหวาน ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า ปลายกระดานแล้วไม่รู้จะพากอะไร ห้าร้อยห้าสิบห้า ผูกพันกันเอาไว้ ม้าแลกเม็ดซะอย่างนั้น บีบกินเบี้ยจุดอ่อน เหลือไล่ด้วยม้าเบี้ยผูกจ้า ทำทีเดินก่อนนะจ๊ะ มารับชมเกมกระดานที่สองกันต่อครับ ม้าลงบ่อรอจังหวะ เรือดักทางขุนเก็บด้านขวาก็ได้จ้า เรือกดหน้าขุนหน่อยนะจ๊ะ ทางเม็ดยืนสวยงาม เรือมาจับเบี้ยทำให้เรือขาวขยับมากดขุนไม่ได้ ทางสะดวกเตรียมหงายเบี้ย ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า แลกออกไปบ้างมาเยอะเกิน ปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำ คุมกำเนิดไว้ก่อนนะจ๊ะ นำขุนมาช่วยบีบกินเบี้ยอีกแรง ขังเม็ดไม่ให้มีทางออก ถอยไปผูกพันกันเอาไว้ เอากำไรหนึ่งแลกสอง ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ